ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยพี่น้อง ของเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันที่2พี่น้อง2 มกราคม 2568 รัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ730 209ครับเลขล่างก็ออก51นะพี่น้อง ครับของเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นะครับ2 มกราคม 2568 รัฐบาลไทยเซียนขาดปัด บนวิ่ง8 83 85 89หลักร้อย3กับ9หลักร้อยมาเก้าหลักหน่วยพี่น้อง <laughs> ส่วนล่างวิ่ง1พี่น้อง ดูครับเน้นให้81 41ออก51ล่างพี่น้อง เห็นปะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อพอเตรียมให้เบิ่งเป็นหลักฐานไว้ นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ17นะพี่น้องเนาะ ครับ ครับรัฐบาลไทยเซียนขาดปัดนะครับ เพิ่นให้มาสี่พี่น้อง หลักสิบ หลักสิบบนล่างพี่น้อง ครับ4กับ5นะครับ แต่ผลแยกนี่พี่น้องบัดนี้ แยกบนแยกล่างพี่น้อง บนพี่น้อง 52 50นะครับ 42 40นะครับ นี่คือบนพี่น้อง หลักร้อยเลยพี่น้องเด้อ หลักร้อย7กับ0นะครับ พี่น้องลองจับใส่เบิ่งได้พี่น้องเด้อ ครับ52 50 42 40นี่คือบนนะครับ วันนี้ล่างพี่น้อง เบื้องล่างเพิ่นให้ตัวใดพี่น้อง47 57นะครับ สองหางแขนๆพี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะนี่คือของเซียนขาดปัดได้พี่น้องเด้อ ครับหลัก10บนล่าง4กับ5บน52 50 42 40หลักร้อย7กับ0ล่าง47 57แค่นี้พี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม